ครับหลังจากสเต็ปที่ 2 นะครับ ก็มาถึงสเต็ปที่ 3 นะครับ ที่ต้องรอทาง YouTube นะครับเขาตรวจสอบช่องนะครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็บางคนนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ บางคนก็ 1 เดือนนะครับ ตามที่YouTube บอกนะครับว่าจะไม่เกิน 1 เดือนนะครับ แต่ช่อง Shi BangBang นะครับ ใช้เวลาตรวจสอบแค่ 2 วันนะครับ โอ้เป็นที่น่ายินดีมากๆนะครับ ก็จะมีอีเมลนะครับ ส่งมากับอีเมลที่เราผูกไว้นะครับ ตอนที่เราทำสเต็ป 1 สเต็ป 2 นะครับ ลองเข้าไปดูครับ ก็จะบอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโปรแกรม partner YouTube แล้วนะครับ ก็จะมีข้อความตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราเข้าไปเปิดสิทธิ์เปิดโฆษณาได้แล้วนะครับ เข้ามา YouTube Studio นะครับของช่องของเรานะฮะ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับเดี๋ยวผมไม่เข้าไปดูที่การเปิดรายได้นะครับมันจะเป็นหน้าจออย่างนี้แล้วนะฮะ แต่สังเกตข้างบนนะครับ ยินดีด้วยคุณได้รับการยอมรับให้เข้าร่วมโปรแกรม partner YouTube แล้ว ซึ่งจะทำให้คุณมีรายได้จากวิดีโอและเข้าถึงการสนับสนุนต่างๆนะครับเราก็กดที่สร้างรายได้จากวิดีโอตรงนี้เลยก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะบอกว่าคุณต้องการสร้างรายได้จากวิดีโอที่มีอยู่ไหม ต้องสร้างนะครับ <laughs> ต้องสร้างรายได้จากวิดีโอที่เราสร้างขึ้นมานะ ผมก็เลือกสร้างรายได้จากวิดีโอทั้งหมดไปเลย ก็กดไปนะครับ พอกดไปปุ๊บ โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องไปเซตอะไรมานะครับเขาก็จะบอกการโฆษณาของหน้าจอของเราใน YouTube นะของช่องของเรานะครับ ก็จะมีหน้าจอเนี่ยหนึ่งใช่ไหม โฆษณาแบบ display นะครับ หรือว่าโฆษณาซ้อนทับข้างล่างนะครับ หรือว่าการสนับสนุน โฆษณาวิดีโอแบบข้ามได้นะครับ หรือว่าโฆษณาวิดีโอแบบข้ามไม่ได้นะครับ โอเคครับเอาตามนี้ไปเลยนะครับใช้ข้อกำหนดไปเลยครับ ก็จะวิ่งมาหน้านี้นะครับ จากของคนอื่นนะครับที่ผมเห็นนะครับต้องมาไล่เปิดในหน้านี้นะครับ หรือว่าเลือกเปิดการสร้างรายได้ตัวนี้นะครับ ทีละช่องทีละช่อง หรือว่าจะเปิดทีเดียวกันเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าในปี 2021 นี้นะครับพอเราไปเซตตรงนั้นนะฮะเขาก็จะมารันตรงนี้ให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ ว่าตรงที่สร้างรายได้นี้จะเปิดเป็นสร้างรายได้หรือเปล่านะครับ กำลังรอก่อนนะครับ ตอนนี้วิดีโอของช่องนะครับ มีทั้งหมด 43 นะครับ 43 คลิปนะครับ โอเคครับวิดีโอสำเร็จและ 42 รายการจาก 43 รายการนะครับ มีอยู่อันนึงนะครับที่ว่าไม่ผ่านนะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีสิทธิ์ในการเปิดนะครับ มีการร้องเรียน มีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้จริงๆ แล้วตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเปิดทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนนะครับ การสร้างรายได้ครับ สร้างรายได้ครับ ใช้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนว่าเปิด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 แล้วนะครับ เห็นไหมฮะเปิดแล้วนะครับ เช็คให้ดีนะครับว่าเปิดทั้งหมดไหม หรือใครไม่ชัวร์นะครับจะเปิดตัวไหนไม่เปิดตัวไหนก็มาเปิดเป็นตัวตัวได้นะครับของผมนี่เราเปิดทั้งหมดเลยครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นการเช็คนะครับจาก 43 วิดีโอที่สามารถเปิดรายได้ได้ของผมมีแค่ 42 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งมีการละเมิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าละเมิดอะไรนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เปิด 42 ก็ได้ครับนี่นะครับ เปิดหมดแล้วนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ 42 นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องรอครับ รอให้รายได้ได้ 10 US ดอลลาร์ก่อนนะครับ แล้วไปเช็คใน Google AdSense นะครับ แล้วถ้าได้ 10 US ดอลลาร์เสร็จปุ๊บนะครับ ทาง Google เขาก็ส่ง PIN ให้เรามาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนนั้นนะครับ ก็จะมาทำให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ครับ พอเรามาเช็คนะครับ ยอดเงินในหน้าของ Google AdSense นะครับ เห็นไหมครับ ผมเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นะครับ ยอดทุกอย่างจะเป็นศูนย์กันหมดเลยครับ ยอดตรงนี้นะครับต้องได้ 10 US ดอลลาร์ก่อนนะครับ ทาง Google ถึงจะส่ง PIN มาให้เราและทำขั้นตอนต่อไปในการผูกบัญชีนะครับ เวลาเราจะถอนเงินนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าช่อง Shi BangBang นะครับ จะทำ 10 US ดอลลาร์ได้เมื่อไหร่นะครับ ขอบคุณมากครับ